สวัสดีครับกับผมนาย Chawalit Sirigan นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทำการสาธิตในการล็อก roll ผู้ป่วยนะครับ Indication ในการล็อก roll ผู้ป่วยก็คือจะเป็นการลักษณะของของผู้ป่วยที่มีการปวดหลังนะครับ ระดับความรู้สึกตัวลดลงนะครับ Glasgow Coma Score ลดลงนะครับ หรือว่ามีอาการอ่อนแรงมีอาการชานะครับ กระดูกเอ่อต้นคอมีอาการผิดรูปนะครับ แล้วก็มีแผล เอ่อ burn ขนาดใหญ่หรือ fracture long bone ต่างๆ ที่ทำอาการบดบัง อาการปวดหลังตรงนี้ได้นะครับ ในในการสื่อสารไม่สามารถสื่อสารได้นะครับ ลักษณะของของเป็นเป็นชาวต่างชาติหรือว่าเป็นเด็กนะครับ แล้วก็ตกจากที่สูงนะครับ ผู้ใหญ่เนี่ยจะอยู่ประมาณ ยี่สิบ ฟุตหรือ หก เมตร หก หกจุดหนึ่ง เมตรนะครับ แล้วก็เออเป็นเด็กนะครับ จะเป็น สิบ ฟุต หรือว่า สอง ใน สาม ของ ส่วนสูงของผู้ป่วยนะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไป เดี๋ยวเรามาทำการสาธิตเลย เดี๋ยวจะให้ผู้ผู้ช่วยเหลือคนที่หนึ่งนะครับ ในการ save C-spine ของของผู้ป่วยนะครับในท่า neutral position นะครับ ทีนี้ในผู้ผู้ช่วยเหลือคนที่สองนะครับ ก็จะให้มาเตรียมอุปกรณ์นะครับ ส่วนผู้ผู้ช่วยเหลือคนที่สองนะครับ จะทำการเอ่อทำ sternal grip ก่อนนะครับ เพื่อทำการ เปลี่ยนมือนะครับ พร้อมครับ ลักษณะในการนี้ก็จะเป็น modified trapezius นะครับ ก็คือลักษณะมือในการรองนะครับ ส่วนในการล็อก roll ผู้ป่วยก็คือผู้ผู้ช่วยเหลือคนที่สองจะทำการจับที่หัวไหล่และก้นย้อยนะครับ และผู้ช่วยเหลือคนที่สามก็ทำการตรง เอ เอส ไอ เอส กับเหนือเข่านะครับ ลักษณะมือครับจะผู้ช่วยเหลือคนที่สามจะไม่ได้ซ้อนอยู่ด้านบนนะครับ ทีนี้ก็จะให้ผู้ช่วยเหลือคนที่หนึ่งในการสั่งนะครับว่าจะให้พลิกตัวผู้ป่วยนะครับ
เตรียมพลิกตะแคงตัวผู้ป่วยครับหนึ่งสอง
พลิกครับ ทีนี้มือของผู้ช่วยเหลือคนที่สองนะครับในการตรวจตรงคอตรงหลังมาดูว่ามีเลือดออกไหมมีการกดเจ็บไหมนะครับ ถ้าเกิดไม่มีอาการกดเจ็บ ทีนี้เราก็จะใช้ long spinal board นะครับ ในการเสริม ตรงปลายเท้านี่จะอยู่ประมาณครึ่งหน้าแข้งนะครับ หลัง อ่ะ โอเค ทีนี้ ก็จะทำการ เตรียมวางผู้ป่วยโดยโดยผู้ช่วยเหลือคนที่หนึ่งในการทำทำการการสั่งนะครับ
เตรียมวางตัวผู้ป่วยครับหนึ่งสอง
ลักษณะในการนี้นะครับก็จะทำให้เป็นเปลี่ยนมือเป็น sternal grip ก่อนนะครับ พร้อมครับ และให้ผู้ช่วยเหลือคนคนที่หนึ่งเปลี่ยนเป็น trapezius grip นะครับ
พร้อมครับ
โอเคครับ ลักษณะในการ ยกเคลื่อนย้ายผู้ป่วยขึ้นบอร์ดนะครับ ก็ให้ตั้งเข่าทางด้านเดียวกันนะครับ แล้วก็เอามือสอดทางด้านแร้แล้วตรงนี้ก็เป็น เอ เอส ไอ นะครับ เตรียม ดึงตัวผู้ป่วยตรงนี้ก็จะให้ผู้ช่วยเหลือคนที่หนึ่งในการสั่งนะครับ
เตรียมเลื่อนตัวผู้ป่วยครับหนึ่งสอง
โอเคครับ
อีกครั้งหนึ่งครับหนึ่งสอง
โอเคครับลักษณะนี้ก็คือจะให้เอาเข่าในการการดันบอร์ดนะครับเพื่อไม่ให้บอร์ดสไลด์นะครับ
อีกครับ
ทีนี้ในการรัดสายนะครับก็จะเป็นเหนือนมเหนือไข่เหนือเข่านะครับ อ๋อเดี๋ยวลำดับต่อไปก่อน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 ที่จะทำการรัดสายนะครับเราเรา เราก็จะทำการเปลี่ยนมือเป็น sternal grip ก่อนนะครับ พร้อมครับ
พร้อมครับ
โอเคครับทีนี้เราทำการรัดสายนะครับ เราจะก็จะไม่สวมอุปกรณ์ข้ามข้ามตัวผู้ป่วยนะครับเราก็จะทำการรัดสายที่หน้าอกครับ เอาสายครับ เอามือรองนะครับแล้วทำการดึงนะครับ โอเคไม่ให้แน่นเกินไปนะครับเอามือรองได้นะครับ เก็บสายนะครับ สายนี้ตรงกลางครับก็จะทำการเก็บมือของของผู้ป่วยนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการกระแทกนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการ ทำทำท่าเปลี่ยนมือเป็น sternal grip นะครับหนึ่ง สอง สามพร้อมครับโดยที่จะให้ผู้ผู้ช่วยเหลือ คนที่หนึ่งนะครับทำการใส่ Head Immobilizer นะครับแล้วรัดสายในการไขว้กันนะครับเพื่อความแน่นหนานะครับ
อันอันนี้อันนี้ลองแล้ว
อันนี้บนครับ รัดสาย โอเคครับ ลักษณะนี้ก็คือเป็นการแพ็คผู้ป่วยขึ้นบอร์ดนะครับในการล็อกลงผู้ป่วยขึ้นบอร์ด ถ้าเกิดในคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดครับผมขออภัย อ๋อเดี๋ยวก่อนอันนี้จะจบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำการยกเคลื่อนย้ายของ ของผู้ป่วยก่อนนะครับในการในการการยกเคลื่อนย้ายของผู้ป่วยเนี่ยก็คือจะให้ตัวเท่าๆกันนะครับอยู่ในลักษณะระนาบระนาบเดียวกันนะครับแล้วส่วนที่ตัวตัวที่เล็กกว่าก็จะให้อยู่ทางด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวทีนี้ในการยกนะครับให้ให้หงายมือนะครับหงายมือแล้วเอามือวางอยู่ด้านด้านในครับจะไม่ทำทำทำการปวดหลังนะครับ ทีนี้ในในในการยกนะครับเราจะสั่งทำการยกนะครับหนึ่ง สอง สามยกครับ เราจะให้สั่งให้ผู้ป่วยเอ่อให้ผู้ช่วยเหลือคนคนที่หนึ่งหันหน้าไปทางปลายเท้านะครับหนึ่ง สอง สามหันได้ครับ เพื่อในการการเดินนะครับแล้วก็หันไปทางปลายเท้าผู้ป่วยเหมือนกันนะครับในคู่นี้นะครับหนึ่ง สอง สามหันได้ครับโอเค แล้วทีนี้ก็ทำการทำการเดินด้านหน้าครับหนึ่งก้าวครับโอเคครับทีนี้จะให้ผู้ป่วยผู้ผู้ช่วยเหลือคนคนที่หนึ่งนะครับหันหน้ากลับมาทางปลายเท้าก่อนครับ โอเคครับ ทีนี้ผู้ช่วยเหลือคู่นี้นะครับก็ทำการหันกลับมานะครับหนึ่ง สอง สามหันได้ครับทีนี้ก็จะเอามือเตรียมวางครับลักษณะการวางก็เหมือนการยกนะครับเอามือวางไว้ด้านในเข่านะครับหนึ่ง สอง สามวางลงครับ ลักษณะนี้เนี่ยก็คือจะไม่ทำให้อาการปวดหลังได้นะครับ ในการงัดยกของของของผู้ป่วย ถ้าเกิดคลิปนี้มีมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ